หอบฝันมาหลังหาน
ครับร้าน8นะครับเอาน้ำแข็งมาเสริมให้ด้วยนะครับ
สุดยอดแล้วฝนก็ตกนะครับ
สวัสดี FC ทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่กันบรรยากาศที่โรงอาหารของเรานะครับกับบรรยากาศพักเบรกของพนักงานนะครับ ซึ่งวันนี้กิจกรรมที่โรงอาหารของเราคึกคักทีเดียวครับ
โอเคครับ ตอนนี้คนตักตักไม่ทันนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม คนตักตักไม่ทัน โอเคเดี๋ยวยืนรอแป๊บหนึ่งนะครับผม
นี่สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ช่วงพักเบรกของพนักงานของเรานะครับ แล้วก็มีพี่ๆอยู่ช่วงพักเบรกเนาะนะครับขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่ตอนนี้เราเปิดเพลงของลูกสาวของเราของน้องอิงนะครับ ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการเปิดโหวตในส่วนของที่เป็น
เพื่อพนักงานที่ได้รับของรางวัลลัคกี้ดอวันนี้นะครับ
คมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ลูกสาวเราด้วยนะครับ
เป็นแลบโกลไดมอนด์ครับ185131700ครับติดต่อรับหลัง
นี่
ปีใหม่นะครับผม
FC ของน้อง
เดี๋ยวเปิดงานมาแล้วค่อยติดต่อรับนะแล้วก็ทองคำนะครับ6เส้นนะครั่บ768116363
องอิงเนาะนี
17เอ้ย13125นะครับผม
นี่ครับกับบรรยากาศช่วงพัก ที่โรงอาหารช่วงกะดึกของเรานะครับ
6053518831นะครับแล้วก็สุดท้าย 16441ครับติดต่อ
ที่โรงอาหารของเรานะครับ บรรยากาศสะอาดนะครับ
รับ
พร้อมกับเปิดเพลงลูกสาวของเราด้วยนะครับ
สร้อยคอทองคำนะครับ หลังช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราใกล้จะหยุดแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆกะ08ก็เข้ากะ กลางคืนด้วยนะครับผม ไม่น่าจะสะดวกที่จะรับของรางวัลนะครับ
นี่กับบรรยากาศแจกอาหารเมนูพิเศษให้กับพนักงานวันนี้นะครับ กับเมนูพิเศษมีส้มตำนะครับ มีในส่วนของไก่ทอดนะครับ แล้วก็ มีในส่วนของ
ฝั่งที่แจกบัตรยัง
ผัดหมี่นะครับ
แจกแล้วเนาะ
มีในส่วนของผัดหมี่นะครับ
ใครยังไม่แจกบัตรมาแจกฝั่งนี้ก่อนนะครับ
บรรยากาศนะครับ กำลังขายดิบขายดีเลย นี่ครับเมนูของเรานะครับ นี่ก็เป็นบรรดาอันนี้หัวหน้างานนะครับหัวหน้างานมาช่วยน้องๆแจกของเมนูพิเศษด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็นะครับวันนี้นะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตัดลอดช่องไม่ทันนะครับผม
นี่ครับ ตอนนี้ใครดีใครดีตักไม่ทันนะครับ นี่มาแล้วนะครับเสียงเราบรรยากาศกะดึกกลางคืนของเรานะครับ กับบริษัทของเราไพโนล่านะครับ นี่ นี่ครับก็บรรยากาศกะดึกนะครับในช่วงของเมนูพิเศษของเราเนี่ยครับ บรรยากาศกะดึกเย็นสบายนะครับพี่แม็ก บรรยากาศกะดึกที่โรงอาหารของเรานะครับ มีสระน้ำด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นแคนทีนนะครับ ขอโทษนะครับ
ไม่ใส่แมสตีนะคะ
นี่ครับ
แมสน้องยอดจะตีนะคะ
นี่ครับขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับที่มาช่วยกันแจกอาหารให้กับน้องๆนะครับบรรดาหัวหน้างาน
ตักน้ำแข็งครับตักน้ำแข็งค่ะ
ตักน้ำแข็งใช่ไหมครับ
แล้วตักน้ำแข็งนะคะ
ได้เดี๋ยวไปตักให้หัวหน้าสลอมอยู่แล้วนี่น้องยอดก็เป็น FC ของน้องอิงด้วยพี่ของเราเป็น FC ของน้องอิงด้วยนะครับ ก็กำลังวุ่นแจกพนักงานนะครับ นี่บรรยากาศของเรานะครับ
ใครยังไม่รับของหวานสแตมป์มือไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเดินมาเอานะครับผม เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมารับของหวานนะเดี๋ยวสแตมป์แข็งไว้ก่อนนะครับ
แปะโป้ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวมารับของหวานนะครับ น้ำแข็งอยู่ไหน เราไปเอา
ยาไปตามน้ำแข็งหน่อย
นี่ นี่ครับ เปิดเพลงของลูกสาวเราหอบฝันหลังห้าให้กับพนักงานฟังด้วยในช่วงของพัก เบรกที่โรงอาหารของเรานะครับแล้วก็แจกของให้กับพนักงานนะครับ อาหารมีความพนักงานมีความสุขนะครับได้รับประทานอาหารแล้วก็พร้อมกับฟังเพลงของลูกสาวของเราไปด้วยนะครับ ขอบคุณผู้บริหารของเราด้วยนะครับที่มีกิจกรรมดีๆกับพนักงานนะครับ
อันด้วย บอกไปค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งตัวตามสีขนมกัน
Galaxy A ลดสูงสุด 1,000 บาทช็อปด่วน จะฉลองทั้งทีต้องไก่ KFC จัดเลย KFC The Box ไก่ไม่มีกระดูกแค่ 159 บาท
นี่ครับในช่วงพักรับประทานอาหารแม่บ้านก็จะคอยเช็ดโต๊ะอยู่ตลอดเพื่อความสะอาดสะอ้านของโรงอาหารของเรานะครับ
ป้านอมครับส้มตำหมดแล้วป้านอม มาเสิร์ฟส้มตำด้วยครับป้านอม
นี่ผัดหมี่กำลังเสิร์ฟ พอดีไหม บรรยากาศการดึกที่โรงอาหารของเรานะครับวันนี้มีกิจกรรมเมนูพิเศษให้กับพนักงานนะครับนี่ หัวหน้าก็มาช่วยแจกให้กับน้องๆด้วยนะครับ
ทางนี้เลยครับทางนี้เลยทางนี้เลย ทางนี้เลย เอาโอเคเอาเลือกส้มตำต่อเลย
แกนบัตรตรงนู้นก่อนนะครับ นี่ครับขายดีครับ นี่ พี่อู๊ดของเราก็แจกอาหารให้กับน้องๆด้วยนะครับพี่อู๊ดก็เป็น FC ของน้อง ของน้องอุ้งอิงของเราด้วยนะครับนี่ก็มาแจกอาหารกับน้องๆ
ส้มตำน่าจะหมดแล้วนะครับส้มตำนะครับ
ขายดีนะครับวันนี้ขายดี
เอาไก่กับ ผัดหมี่ไปทานนะครับแล้วก็เดี๋ยวของหวานเดี๋ยวเราสักครู่นะครับของหวานเดี๋ยวให้เรา
ส้มตำกำลังตำอยู่ครับ
จัดที่แผงเอาไว้ก่อนนะครับผม
ส้มตำกำลังตำอยู่ครับตำอยู่ตำอยู่ นี่ครับก็ยังไงแล้วพ่อแม่ FC นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเจ๋งหัวเชื้อด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เอาผัดหมี่ไปทานแทน